อ่ะก็ท่ามกลางนักท่องเที่ยว ที่ก็ถ่ายคลิปด้วยแล้วก็ส่งเสียงฮือฮากันด้วยนะครับเนี่ยเป็นจุดกลางเต็นท์อยู่ที่ลำตะคองปรากฏว่าใครจะไปคิดว่าช้างป่าเจ้าตัวเนี้ยมันจะมามุดเต็นท์นะครับแน่นอนเวลาช้างมาเนี่ยสิ่งที่เขาต้องการก็คืออาหาร
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าไม่เจอเนี่ยเขาจะไปต่อนะครับหรือบางทีก็อาจจะหงุดหงิดเล็กน้อยพังเต็นท์กันไปทีนี้เนี่ยคือนอกเหนือจากจุดนี้ที่อยู่ตรงลานกลางเต็นท์แล้วปรากฏว่าร้านค้าร้านขายของชำก็เกิดภาพนี้ขึ้นมาครับ
อืม
เอ้ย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  เร็ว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  ไปเร็วเร็วเร็ว มันกลัวมันกลัว
ออกไป โอ้ยทำไมพูดได้แท้
นี่คือที่มาของคำว่าใหญ่ครับร้าน
นี
เห็นไหมครับตัวเนี่ยเท่ากับเพดานข้างบนเลย
่ เป๊ะ
ชื่อว่าเจ้าเบี่ยงเล็กเบี่ยงเล็กเนี่ยมันเดินออกมาจากป่าเขาใหญ่แล้วพุ่งมาที่ร้านนี้ร้านชำเนี่ยนะครับอยู่ในพื้นที่อำเภอปากช่องของโคราชเพราะว่าอยู่ห่างจากประตูด่านทางขึ้นเขาใหญ่ไปประมาณสองกิโลเมตรนะครับแล้วตอนนั้นเนี่ยตอนที่ไปเนี่ยก็คือว่าขาใหญ่มาแล้วเพราะฉะนั้นลูกค้าก็กระเจิงเลยนะครับแล้วก็เจ้าของร้านเนี่ยก็ออกมาก่อนคือไม่มั่นใจว่านี่จะมาพังหรือจะมาทำอะไรกันแน่ต้องโทรขอความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่อุทยานปรากฏในระหว่างที่รอเจ้าหน้าที่มา
อืม
พลายเล็กมันก็กินขนมไปเรื่อยๆนะครับ <laughs> กินไปเรื่อยๆเหมือนเป็นบุฟเฟ่ต์อะจนกว่าจะหนำใจจนกว่าจะพอใจทีนี้คือเจ้าของร้านก็ยอมรับนะครับว่าขนมบางทีมันก็มีกลิ่นเนาะแล้วช้างเนี่ยเขาได้กลิ่นไกลมากก็มาตามกลิ่นนี่แหละนะครับก็มากินขนมแล้วก็ความเสียหายที่เกิดขึ้นเฮ้ยมื้อนี้มันกินไม่น้อยนะกินไปประมาณทั้งหมดแปดร้อยบาทครับ
เขากินอะไรบ้างคะ
กินกล้วย
กินนี้ค่ะ กินนี้ค่ะ กินนางเล็บ
กินนางเล็ดแล้วก็กล้วยตาก
กินนางเล็บไปกี่ห่อคะเก้าห่อ
น่าจะเก้าห่อเหลือแค่นี้นะแล้วก็พวก
เหรอคะ
แซนด์วิช แซนด์วิชอีกห่อหนึ่งเหลืออยู่ห่อหนึ่ง
เหรอคะ แล้ว
เดี๋ยวจะให้ดูแซนด์วิช
มี อ่า อ่า นี่หลังหลังเป็นรอยติดเพดานอย่างนี้เลยนะคะค่ะ
นี่แหละ
ค่ะ มีอะไรบ้างนะคะ
เข้ามายืนนี่แซนด์วิชนี่หมดไปห่อหนึ่ง
อ๋อ
เขามายืนนี่เขาดัน ไอ้นี่ออกไปดันพวกตู้ออก
อืม
อ่ะทีนี้เดี๋ยวต้องไปตามผู้ปกครองให้มาจ่ายค่าเสียหายที่เกิดขึ้นนะครับ
ฮะ
<laughs> เพราะว่าเอาจริงเจ้าของร้านแกก็แบบใจดีนะแกบอกไม่โกรธนะนะครับเพราะว่า ช้างเนี่ยเจ้าเบี่ยงเล็กมันก็มาดีนะครับแต่ว่าก็คนก็ตกใจแหละนะครับเห็นว่าล่าสุดมีกลุ่มคนรักช้างเขาใหญ่เอาเงินแปดร้อยมาจ่ายเป็นค่าเสียหายให้กับมื้อนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ส่วนเจ้าหน้าที่อุทยานที่รับผิดชอบในเรื่องการผลักดันช้างเนี่ยก็บอกว่า
อืม
คือพื้นที่หมู่บ้านตรงนี้เนี่ยที่ผ่านมาช้างป่ามันก็ผ่านอยู่เรื่อยๆเมื่อก่อนเคยมาเช้าๆเนี่ยมาขอกินโจ๊กนะครับร้านขายโจ๊กก็กระเจิงกันไปแล้วนะครับเอาแหละเอาเป็นว่าตรงไหนที่มีอาหารมีกลิ่นเนี่ยมันสามารถล่อช้างออกมาได้หมดเลยนะครับ
อืม ครับ <chuckles>
ดูคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญจากสำนักข่าว One News นะครับ เชื่อมั่นในข่าวมั่นใจ One News ครับ